เอาอันเหมือนอุดร
อุดรก็เล็กเปอยู่
ก็มีแค่อุดร
เอาอุดรนะมันจังเซอร์วิสมันจังเป็นอันเดียวกัน สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย
ปุ๊บปั๊บเลยเนี่ยถ้ามันมีปัญหา
มา ไม่เป็นไรค่ะ เขาเป็นอะไร น้ำแข็งมืออ๋อ
หืม
ถ่าย เอ็ม วี ใหม่พี่น้อง
น้ำแข็งมือ
น้ำปั่นเหรอแม่น้ำแข็งหมด
วันนี้เรามาถ่าย เอ็ม วี ใหม่นะครับทุกคนโอ๊ยแต่กูเหลือเมียเพื่อน เพื่อนต่างระดับ วันนี้เข้ากองถ่ายนะครับ จู้จู้ ผลงานเพลงใหม่นะครับพี่น้องเดี๋ยวพามาดูน้องๆศิลปินเราแต่งตัวกันยังไงนะครับ มาดูเลยดูสิ อย่าเพิ่ง
แม่น่ารักไหมนี่
บอลเป็นคนเป็นเด็กดันบ่ได้
ไลฟ์สดจ้าว้าว
สวัสดีค่ะ
นี่คือนักแสดงใน เอ็ม วี หรอ
ใช
เอาลองสีหนึ่งสองสาม
่
อ่ะโอเค
บุญหัวแล้วเท้าเด็ดเป็นแฟน
บุญนำพาดเป็นไร
เอามัน
หล่อมากวันนี้หล่อมากแดนเซอร์คนนี้เป็นแต่อืม
ลองคอแล้วนะ
หอย
แดนเซอร์มันแซ่บป่ะน้อง
ก็สวัสดีไป
วาย ทู เค
เอาเลยหนึ่งสาม
วาย ทู เค ครับวันนี้
เออ
เอาเหรอ
วันนี้จะลองเพลงแซนบอส
นึกว่าจะแบบก็เห็นเห็นส่งมาแบบเหมือนคือแบบเห็นในเพจเอเจนซี่ไงนึกว่าแบบเป็น
เพลงแซนของบอสมันเดิมไงมันเกิดว่าบอก มันเห็นเพลง
คนไฟก็เลยแบบแต่งมาแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่ามันจะ
เป็นเชอรี่เชอรี่อย่างนี้ไม่ได้เหรอ
อันนี้น้องเวฟน้องเวฟน้องเวฟ น้องบอล น้องบอลเป็นไงบ้างวันนี้ฮิปฮอปเพลงบอลเพลงแนวฝรั่งนะวันนี้เป็นแนวแบบ ภาษาฝรั่งฝรั่งนิดนึง
แม่มันแม่มันจะ
เอ อ
ไม่ใช่สีผมดื้อ
เนี่ยนึกว่าจะอยู่ไฟแบบนี้แบบนี้อะไรแบบนี้
หล่อมาก แต่ละคนแต่งตัวจัดเต็มพี่น้องมาเรียน เอ็ม วี งานบุญงานกุศลงานซอยเนาะพี่น้องเนาะกับเป็นศิลา
มันต้องผม
อันนี้คือ
มันเหี่ยบ่
ซ้อมเพลงเหรอ
เหี่ย
เพลงอะไรร้องที่ไหน
ไป
วันไหน
วันที่สิบสี่
ปาด ปาด
อันนี้ขาตัวแม็ก
สิงโตนาเนียแหม่มาโพดเถอะ
เที่ยวพวกแบบว่าโอ้โหผมไม่เข้าครึ่งหนึ่งของผมมาเลย
ถ่าย เอ็ม วี พี่น้อง กองถ่าย เอ็ม วี วันนี้เพลงใหม่นะครับของบอสบิ๊กนะครับวันนี้เอารถเข้าฉากด้วยนะครับเพลงบุญหัวแล้วเท้านะครับอุ้ยแต่คุยแล้ว บุญหัวแล้วเท้าได้เป็นแฟนเขากูนานนะครับ นี่นะครับ ถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ล่าสุด ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอารถเมื่อนี้มีแบบ เพลงนี้จะเป็นเพลงที่แบบเอาใจวัยรุ่นนะครับเป็นเพลงที่ บางคนถามว่าบุญหัวแล้วเท้ามันแปลว่าอะไร บุญหัวแล้วเท้าอะไรคือเท้านะครับคือ คือบุญหัวของเธอแล้วสิเป็นบอก บุญหัวของเธอแล้วแต่ว่ามันเป็นคำที่เพื่อนแต่งออกมา คำว่าเท้าเปรียบเสมือนกับ เปรียบเสมือนกับว่า บุญหัวตัวแล้วบุญหัวเจ้าแล้วสิแม่บุญหัวคุณแล้ว ดีแล้วสิแม่ เออข้างในเราก็มีไฟด้วยนะฮะนี่ พุ่นนะ วันนี้มาถ่าย MV ทั้งค่ายเลยนะครับเข้าเข้าเข้าซีนเอ่อให้บอสทั้งค่ายเลยบอสก็เลยบอกว่าบอสจะถ่าย MV ไมเดอร์เพลงนี้มันปุ๊บปั๊บคิดออกเมื่อคืนนี้เลย คือเพลงนี้มัน มันโดนแต่งมานานแล้วแล้วก็อัดไว้นะผมนะไปอัดไว้นานแล้วผมไม่มีเวลาทำ ผมก็เลย นึกออกเมื่อคืนนี้ก็เลยโทรหาทีม ไทยทำแล้วก็บลึมบึมบัมบอกเด็กหน่อยเข้ามาบอสบิ๊กไทยสีไทยอัน MV เด้อใครจะมาไทยแต่งตัวที่เทมาเลยก็พากัน แต่งตัวมาสุดฤทธิ์สุดเดชพี่น้อง จะเป็นยังไงรอติดตามนะจ๊ะพี่น้องฝากแม่แน่ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแน่
ไม่มีแบบแบบวิวเป็นวิวทะเลนี่หรอ
มันมีแต่ว่ามันเต็ม
มันไก่จอนเนาะ
มันเต็ม
วันนี้เรามียูทูบเบอร์ชื่อดัง
ยังไม่ได้
ขอบคุณพี่เอ็มด้วยนะครับที่มาให้เราวันนี้
จ้าจ้าเหรอคะ
ขอบคุณพี่เอ็มตามใจตุ๊ดด้วยนะครับ
จ้าจ้าเหรอคะจ้าอยู่ไหน ยังไงนั่งดูนะ
ไหนจ้าอยู่ไหน
อ๋อนั่งดูนะ
ดังอยู่ข้างนอกเหรอ
จะอะ
ต้องมีจ้านะ
อะไร เอาอะไรก็ได้ที่สวงสวง โซดาโซดาหน่อย เท้าหมายถึงบุญหัวมึงแล้วอีหลาคำแพงมาสั่นบุญหัวแล้วเท้าแปลว่าอะไรอ่ะ เร็วๆบุญหัวแล้วเท้าแปลว่าอะไร
แม่ มันหัวแล้วเท้าคืออะไร
สั่งยังเป็นภาษา
คำเรียก
บุญหัวเท้า
ดีเท่าไหร่แล้วเธอออกแปลภาษากลางเหรอ
เออ
<laughs> อันนี้คนภาคกลางเหรอ
ถือว่า
แรงว่าลักษณะ ชอบมันสิ
ดีแค่ไหนแล้วอะไร
ยังดีแค่ไหนแล้วเธอ
ดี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 แค่ไหนแล้วดีแค่ไหนแล้วที่
ที่ได้สามี
เออดีแค่ไหนแล้วที่ฉันเคย
ที่เธอเคยเป็นแฟนเก่าฉันน่ะ
เออ
อันนี้คือบุญหัวแล้วเท้าเหรอ ครับ คือสิมาเซ็กซี่เลยคะ
ก็เปลี่ยนแนวบ้างไงคือปกติเป็นคนเรียบร้อยไงคะแบบทุกคนอาจจะเห็นในมุมแบบ
ครั บ
เพลงนี้มันเพราะ
เรียบร้อยสุด
ทำไมเบปะทำไมเบปาก
อ๋อแต่แบมชอบพูดไม่ความจริงเลย
ปากดีดีหรอมันมีกระไรเนี่ย
จริงเขาแม่ไม่ห่วงไงวันเนี้ย
เอาเหรอเหรอเหรอ
ใช่
ขอบคุณครับ
พี่แม็
เอาเซ็กซี่
ว่าอะไร
กเหมือนย้อนอดีตอ่ะ
ดู
ไม่อดีต
ทำไมอ่ะ
อ๋อช่วงที่เขาแบบมาโตเกียวแรกๆเขาเป็นลุคนี้ไง
เป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่
อืม
ตอนนี้ยังไง
เขาร้องเพลง
แม่เขาสวยกว่านี้
ครับผม
ตอนนี้
เขาผอมกว่านี้นะ
ตอนตอนนี้อ้วนเหรอ
มันหนูเลย
ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นบ้างนิดนึงครับแต่เราก็ฉีด
ตอนมาแรกๆหนูก็ผอม ไม่กินดีอยู่ดีใครมาอยู่โตเกียวมิวสิกไม่
เอากินดีดิ
เพื่อนแก๊ส
หน้าหน้าน่ะเท่าเดิมอยู่
แต่ว่า
ห่วงยางเลย
เจอห่วงยางน้องนั้น
เอามีห่วงยางเหรอ
ขึ้นนิดนึงครับตอนนี้กำลัง
ฟิตเนสแน่อยู่ง่ายอะไรกับฟิตเนสฟิตยางแน่เขาอยากแน่
ฟิตอยู่ครับ
ย่างไปเดาหน้าห้างเขาอยากแน่เว้ยมาสิเองไขมันสู้ยังไง โชคแม่งกับพุทธกับเพื่อนอะไรดี
ไม่
ขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับทุกคนครับ
พี่ก็ทำงาน
อันนี้เป็นแดนเซอร์ใช่ไหมฮะ
ครับผมเป็นแดนเซอร์ครับ
แต่ว่า
อันนี้ก็แดนเซอร์
แต่ไม่เป็นไร
เป็นแดนเซอร์ใช่ไหม
อันนี้เป็นแดนเซอร์ครับผม
อ๋อ
อันนี้ก็แดนเซอร์ของบอสบิ๊กนะครับเป็นแดนเซอร์ใช่ไหมฮะ
แดนเซอร์ครับ
ทาคอนิดนึงนะครับ
เห็นไหมบอกแล้ว
อันนี้แดนเซอร์เหรอครับ
วันนี้ผมมาเป็นแดนเซอร์ครับ แล้วก็เป็นแรปเปอร์
อ่า
เย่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 
อ๋อ
Put your hands up.
แดนเซอร์หรือตะเกียม เหมือนไงน้ำ
สนองนี้ตัวเองไปหมดอ่ะ
คือมันคือความสุข
ใช่ก็ทำงานเหนื่อยๆ
มันก็เลยเริ่ม
พี่ล้อเรียบออกแล้ว
เอาออกเนี่ยย่ามรางดักขี่มันติดไว้ในหัน
แต่ยังเหลืออยู่นะมีนึง
ไม่อันนี้มันต้องใช้ไงไม่เอา
น้ำตาลสวยมากวันเอาจริงๆคือคนสวยนะ
ขอต้องขอทริปลดน้ำหนักกับบอลละ
อะไรนะ
ต้องขอทริปลดลดน้ำหนักกับ
ก็ไม่ต้อง
กินแต่ผักตอนกลางคืนไม่กินข้าว
กินแต่ผักจริงๆแค่นั้นแหละกินสลัดเยอะๆงดน้ำหวาน
แล้วก็กินนม
สลัดนะน้ำสลัดว่าห้ามเป็นน้ำสลัดมายองเนสไอ้
เออ
ต้องเป็นน้ำสลัด
ไม่กินน้ำสลัดอันนั้นจริงๆเลย
ใช่
แต่งมาเพราะที่เรา
สลัดแบบว่าเป็นไอ้ซอสญี่ปุ่นไหม
ตัวญี่ปุ่นแล้วก็
ที่เป็นซอสงา
แล้วก็เอา
ใช่
เกิดมาแทนน้ำสลัด
เทลง
โคตรทรมานเลย
บอลไม่ไม่
ดูหน้าด
อด
เราต้องทำเพราะว่ามันเป็นเพื่อมันเป็นผลงานผลงานของเราสวัสดีจ้า
สวัสดีใจ
ำสวัสดี
ก็เลยจบ
สมมติอันนี้ไง
สวัสดี
พระพันปีหลวง
เนี่ยคนดูจระเข้
เก็บมาไม่หมดเลย
ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้จะได้ท้ายแล้ว อบอุ่นดีบอสบิ๊กลีโอหายดียังน้องหายดีแล้วแต่น้องสอบนะครับน้องสอบพี่น้อง เอ็มวีเพลงใหม่พี่น้องลองซอยไข่เดอร์บุญหัวแล้วเท้าได้เป็นแฟนเก่ากูนั้นผู้หญิงเป็นล้านก็อยากได้กูเป็นผู้บ่าว ทำไมทำไมไม่รู้เขาเขาตั้งใจจะบอก
เป็นยังลงไม่เอาลงลงมาเป็น
เอาเหรอพี่หนุ่มมันพี่หนุ่มมันไม่เอาขึ้นหรออย่างนี้เหรอ อันนี้บอกลงบอก กระจกไหม
เป็นจะเปิดปีมันออกมาแบบกลาง
เดี๋ยวให้เขาดูว่า
ฮัลโหล เปิดปีก็คือบังเลย
มันบังรถ
เอากระจก
เอากระจกรถดีกว่า
ครับดูแล
กำลังใจนะครับขอบคุณนะครับ ไม่รู้จะดูข่าวอะไรดีช่วงนี้ข่าวเตือนก็เต็มไปหมด วงการ บันเทิง ข่าวอะไรก็ใครก็บ่ได้สนใจเรื่องพื้นหรอกพี่น้องแต่เรื่องของข่อยก็บ่ทันรอดอยู่ <laughs> ผู้ใดสิด่ามายังก็บ่มีเวลาไปเบิ่งดอกเพราะเรื่องของข่อยก็ยัง ปัญหาร้อยแปดอยู่ <laughs> อีหลี ก็เห็นดราม่าอยู่อันนั้นอันนี้ผู้ใดก็สร้างพี่น้องเออเขาเข้าใจเบิดล่ะ บ่แสดงความเห็นกับผู้ใดทั้งสิ้นเพราะว่าเรื่องตัวเองก็ค่อนข้างที่จะอิมรึมบึ้มบั้มอยู่นะฮะเพราะว่าถ้า คือ เรื่องตัวเองก็ยังเอาไม่เอาไม่รอดจะไม่สามารถไปพูดเรื่องคนอื่นได้แล้วก็ข่าวของเรามันก็ อาจจะคล้ายๆกันในช่วงนี้ นะครับ